สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปเนื้อหาวิชาความงามแห่งตนนะคะ ตลอดหนึ่งเทอมที่ผ่านมาเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ
ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรี การกระทำทุกอย่างของมนุษย์ย่อมมีเหตุผล มีความแตกต่าง มีแรงจูงใจในทางที่ดี มนุษย์มีความต้องการในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองในทุกช่วงของชีวิต มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มีขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรม บางครั้งก็ต้องการความเป็นส่วนตัว เช่น การพักผ่อน และมนุษย์และมนุษย์นั้นก็มีความต้องการอยากรู้อยากเห็นนอกเหนือจากเรื่องส่วนตัวของตนเองค่ะ
มนุษยสัมพันธ์นะคะ มนุษยสัมพันธ์เป็นกลวิธีการสร้างความสัมพันธ์อันดีค่ะ ระหว่างเพื่อนมนุษย์ให้มาร่วมกิจกรรมร่วมกันแบบเต็มใจค่ะ แล้วก็บุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่จะสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายค่ะ มีจิตสาธารณะและเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นทำให้ใครได้เห็นเนี่ยก็อยากที่จะอยู่ใกล้ค่ะ มนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จึงเกี่ยวข้องกับความต้องการของบุคคล แรงจูงใจหรือว่าสาเหตุภายในของบุคคลค่ะ ที่จะเข้ามาทำกิจกรรมใดๆเนี่ยนะคะ ให้บรรลุเป้าหมาย รวมถึงการที่จะสามารถเอาชนะจิตใจของผู้อื่นให้คล้อยตามค่ะ จนสามารถที่จะทำงานนั้นๆได้สำเร็จค่ะ
การรู้จักตนเองและผู้อื่นนะคะ การรู้จักตนเองนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่ไม่ถูกหลอกและก็รู้ตัวเองเสมอค่ะ ใครที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ ก็จะทำให้เขามีความมั่นใจไหวพริบดีค่ะ ใครที่รู้จักตนเองมากก็จะทำให้เขาคนนั้นมีความสุขและก็สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ
มาดูความหมายของบุคลิกภาพนะคะ ความหมายของบุคลิกภาพนะคะ คือลักษณะที่แสดงออกมาทั้งภายในและภายนอกของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งมาจากพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบุคคลในไปในที่สุดค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของบุคคลนะคะ ก็มีดังนี้หนึ่งคือทัศนคติ อุปนิสัย ความสนใจ พฤติกรรม การแสดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เรามาดูประเภทของบุคลิกภาพนะคะ ก็จะจำแนกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือบุคลิกภาพภายนอกนะคะ คือลักษณะเฉพาะที่สามารถสัมผัสได้ เช่น รูปร่าง หน้าตา การแต่งกาย และการแสดงท่าทางเป็นต้นค่ะ แล้วก็สองนะคะคือบุคลิกภาพภายในนะคะ คือลักษณะเฉพาะที่อยู่ภายในจิตใจของแต่ละบุคคลค่ะ ที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานาน เช่น อารมณ์ ความคิด สติปัญญา ความรับผิดชอบ เป็นต้นค่ะ
บุคลิกภาพที่เหมาะสมนะคะ คือลักษณะที่แสดงออกมาเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางที่สง่างาม กระฉับกระเฉง สามารถปรับตัวเข้ากับบุคคลแล้วก็สังคมได้ค่ะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนที่มีเหตุผลละเอียดอ่อนค่ะ เป็นตัวของตัวเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจค่ะ มีความกระตือรือร้นแล้วก็รักความก้าวหน้าค่ะ มีความอดทนอดกลั้นและกำลังใจดี และมีกิริยาท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยค่ะ บุคลิกภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ คือลักษณะที่แสดงออกมาแล้วไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่ไม่สอดคล้องกับกาลเทศะ การยืน การเดิน การนั่งที่ไม่สุภาพ แล้วก็การใช้ภาษาและก็ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์หรือบุคคลนั้นๆค่ะ ประโยชน์ของบุคลิกภาพที่ดีนะคะ คือส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กร ส่งผลต่อการเลือกสรร และก็ส่งผลต่อการเลียนแบบของเยาวชนค่ะ
บุคลิกภาพของแต่ละบุคคลนั้นสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ แล้วก็โดยธรรมชาติของแต่ละบุคคลไม่ได้เกิดมาแล้วดูดีตั้งแต่เกิด แต่บุแต่ทุกคนเนี่ยสามารถเกิดมาแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็โดยให้ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยเป็นไปตามความสามารถของตัวเองได้ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของเราได้ค่ะ
มารยาททางสังคม มารยาทหมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคม โดยมีระเบียบแบบแผนที่เหมาะสมตามกาลเทศะค่ะ มารยาทไทยก็จะหมายถึงกิริยาวาจาต่างๆ ที่ปฏิบัติในพิธีต่างๆ ในสังคม โดยความเหมาะสมที่ตามกาลเทศะค่ะ ก็จะได้แก่การรับประทานอาหาร การยืน การนั่ง การรับของ ส่งของ การทำความเคารพ การฟัง การสนทนา และการทักทายค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหาร ไม่ควรรับประทานอาหารก่อนผู้ใหญ่ที่ร่วมโต๊ะ ไม่พูดคุยขณะเคี้ยวอาหาร ควรแสดงความนอบน้อมด้วยการตักอาหารให้ผู้ใหญ่ ควรตักอาหารใส่จานที่พอดี อาหารประเภทน้ำไม่ควรรับประทานเสียงดัง ควรรวบช้อนส้อมเมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ไม่ควรพูดคุยเรื่องไม่พึงประสงค์ ควรทานอาหารให้หมดจาน การเดิน การเดินแบ่งออกได้สี่แบบ การเดินแบบธรรมดา เดินกับผู้ใหญ่ เดินสวนทางกัน และเดินในที่ชุมชนค่ะ การนั่งจะนั่งได้สองแบบ หนึ่ง การนั่งแบบธรรมดา และการนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ การใช้รถโดยสารประจำทาง ไม่ควรสูบบุหรี่บนรถโดยสารประจำทาง งดทานอาหารที่มีกลิ่นแรงบนรถ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถโดยสาร สำหรับเครื่องมือสื่อสารควรที่จะงดใช้เสียง การรักษาเวลา การนัดหมายกับผู้อื่นในการทำงาน การประชุม การไปเที่ยว ควรที่จะตรงต่อเวลาและรักษาเวลาให้ดี ถ้าหากมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถที่ทำได้ ควรที่จะรีบแจ้งต่อผู้อื่นที่เรานัดหมายก่อนล่วงหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าละเลยแล้ว เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาและไม่มีมารยาทต่อสังคม
ทักษะชีวิตนะคะ เป็นทักษะภายในที่จะช่วยให้วัยรุ่นสามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งทักษะในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นความสามารถของบุคคลในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยความรู้ ความเข้าใจ รู้ทัน การเปลี่ยนแปลง เลือกแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลที่ดีนั่นเองค่ะ ทักษะทำมีทั้งหมดนะคะ เก้า ทักษะนั่นเองค่ะ หนึ่ง ทักษะการการตัดสินใจ สอง ทักษะการแก้ปัญหา สาม ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ สี่ ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล หก ทักษะการตระหนักรู้ในตน เจ็ด นะคะ ทักษะเข้าใจผู้อื่นค่ะ แปด ทักษะการจัดการกับอารมณ์ และเก้า สุดท้ายนะคะ ทักษะการจัดการกับความเครียดค่ะ ประโยชน์ของการมีทักษะนะคะ คือทำให้ทักษะการเรียนรู้ในด้านต่างๆของเราดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทำให้การทำงานการอยู่ร่วมกันน่ะในสังคมทำให้คนน่ะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็สามารถป้องกันการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
ภาวะผู้นำหมายถึงกระบวนการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะที่พยายามใช้อิทธิพลของตนหรือว่าของในกลุ่มของตนนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นและก็ชี้นำผลักดันให้บุคคลอื่น หรือว่าในกลุ่มของบุคคลอื่นนั้น มีความเต็มใจและกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ต้องการโดยความ มีความสำเร็จของกลุ่มหรือองค์กรเป็นเป้าหมายนั่นเองค่ะ ผู้นำที่ดีนี้นะคะจะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดี สามารถสร้างสื่อสาร วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนได้ และก็สามารถชักจูงให้ ให้ผู้ติดตามนั้นไปสู่เป้าหมาย ร่วมที่ผู้นำคนเดียวนั้นไม่สามารถที่จะทำได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทของผู้นำค่ะ ประเภทของผู้นำนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือจำแนกโดยสถานการณ์และโดยตำแหน่งค่ะสองนะคะจำแนกโดยลักษณะในการบริหาร ซึ่งจะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละประเภทนี้นะคะ ก็จะเน้นที่พฤติกรรมของผู้นำเป็นหลักนั่นเองค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ผู้นำแบบใช้พระเดชพระคุณค่ะ ผู้นำแบบใช้พระเดชนี้นะคะ ก็คือผู้นำที่ยึดเอากฎระเบียบเป็นแบบแผนเป็นที่ตั้งค่ะ สองนะคะก็คือผู้นำแบบใช้พระคุณค่ะ ก็หมายถึงผู้นำที่มีอำนาจและศิลปะในการที่จะสามารถชักจูงใจให้บุคคลทั้งหลายนี้นะคะปฏิบัติตามที่ตนนั้นประสงค์ไว้ค่ะสามนะคะก็คือผู้นำแบบสัญลักษณ์ก็หมายถึงผู้นำที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์หรือว่าลักษณะของผู้อยู่ในฐานะที่ตำแหน่งที่ว่าเราเนี่ยควรที่จะเคารพนับถือเขานั่นเอง ลักษณะของภาวะผู้นำนะคะมิเชลลาและลาสันจูเนียร์เนี่ยนะคะได้กล่าวไว้ ได้กล่าวไว้ว่ามีอยู่สามมีได้กล่าวถึงองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ก็คือมีอยู่สามประการด้วยกันค่ะ ได้แก่หนึ่งภาวะผู้นำเป็นกระบวนการ สอง มีระดับความถูกต้องของการใช้อิทธิพล สาม มีความสำเร็จของจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้นั่นเองค่ะ
ผู้ตามหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติงานในองค์การที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติให้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ คุณลักษณะพฤติกรรมของผู้ตามมี ห้า ลักษณะนะคะ หนึ่ง ก็คือผู้ตามแบบห่างเหิน ผู้ตามแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เฉยชา แต่มีความเป็นอิสระและมีความคิดสร้างสรรค์สูง ผู้ตามแบบห่างเหินส่วนมาก เป็นผู้ตามที่มีประสิทธิภาพ และมีประสบการณ์และผ่านอุปสรรคมาก่อนอยู่เสมอค่ะสองนะคะก็คือผู้ตามแบบปรับตามค่ะ ผู้ตามแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการทำงาน แต่ขาดความคิดขาดความสร้างสรรค์ค่ะสามนะคะ ผู้ตามแบบเอาตัวรอดค่ะ ผู้ตามแบบนี้นะคะจะเลือกใช้ลักษณะผู้ตามแบบใดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเอื้อประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ และมีความเสี่ยงน้อยที่สุดอีกด้วยค่ะสี่นะคะก็คือผู้ตามแบบเฉยชาค่ะ ผู้ตามแบบนี้นะคะ ชอบพึ่งผู้อื่นขาดความอิสระ ไม่มีความคิดริเริ่มหรือไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยค่ะห้านะคะ ผู้ตามแบบมีประสิทธิผลนะคะ ผู้ตามแบบนี้ค่ะเป็นผู้ที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติงานสูง มีความสามารถในการบริหารจัดการงานได้ด้วยตนเองค่ะ คุณลักษณะผู้ตามที่มีประสิทธิผลนะคะมีดังนี้นะคะก็คือ หนึ่ง มีความสามารถในการบริหารจัดการตนเองได้ดีเลยทีเดียวค่ะสองนะคะก็คือมีความผูกพันต่อองค์การต่อวัตถุประสงค์ค่ะสามนะคะทำงานเต็มศักยภาพและสุดความสามารถสี่นะคะมีความกล้าหาญซื่อสัตย์แล้วก็น่าเชื่อถือค่ะ
การพัฒนาตนเองนะคะในการทำงานกลุ่มนะคะหนึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะสองค่ะเข้าใจการทำงานของตนเองและเพื่อนร่วมงานค่ะสามค่ะคิดบวกมองโลกในแง่ดีเสมอนะคะก็สี่ค่ะมีความอดทนและเคารพต่อกันค่ะห้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่องานนะคะหกค่ะมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมงานและให้ความช่วยเหลือต่อกันนะคะเจ็ดมีความจริงใจต่อกันให้การสนับสนุนต่อกันค่ะแปดนะคะทุ่มเทกับการทำงานค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับเนื้อหาที่เราสรุปมาทั้งหมดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแล้วก็ได้เห็นถึงตัวอย่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ